นะครับในงานประกวดครั้งนี้ว่าการคัดเลือกควายสวยงาม การคัดเลือกควายพ่อพันธุ์นะครับต้องมีลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งมีลักษณะท่วงท่าท่าทีการเดินลักษณะมัดของ ตอนนี้นะครับ คณะกรรมการก็กำลังการดูการเดินนะครับซึ่งเป็นความสง่างามนะครับประกวดคนงามก็ต้องให้เดินนะครับประกวดควายงามก็ต้องให้เดินเช่นกันนะครับ แต่ว่าประกวดคนงามนี้จะไม่เห็นอวัยวะนะครับเหมือนควายนะครับ แต่ควายนี่ต้องดูลักษณะเกณฑ์การให้คะแนนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของลึงลักษณะของอัณฑะด้วยนะครับ แต่ประกวดคนนี้ไม่ได้ดูลักษณะนะครับ ซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีเราก็ได้มีทาง
ควายที่หน้าตาดีนะครับ มีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีใบหน้าที่หล่อเหลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ต่างจากอีกสองตัวนั้นแต่ เราอยากให้วงเขากว้างออกมานิดหนึ่งให้ ให้ให้วงเขาเป็นเป็นตัวผู้มากกว่านี้นะครับวงเขามันแคบไปนิดหนึ่งก็พูดง่ายๆว่าแพ้ที่ใบหน้านิดเดียวนะครับก็ตัวนี้ได้อันดับที่สามครับ ส่วนสองตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้ากับหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองตัวนี้คณะกรรมการหนักใจมากนะครับเปรียบเทียบในเรื่องความ ความใหญ่ความยาวความลึกความหนานะครับโดดเด่นทั้งคู่นะครับในเรื่องของ อัตลักษณ์ สูสีดูดีกันนะครับในเรื่องของใบหน้านะครับส่วนด้านหน้านะครับดูการยืนได้ดีนะครับแข้งขาใหญ่กล้ามเนื้อดีบริเวณทั้ง กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่นะครับ ราบเรียบดีนะครับไม่ปูดมากนะครับแล้วก็การเก็บกระดูกที่ดีความมีความกลมเรื่องของรอบสุดท้ายนะครับตำแหน่งของโคนหางเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งโคนหางเก็บสูงนะครับแล้วก็มีความกว้างของสะโพกได้ดีนะครับส่วนของกระดูกที่ใกล้เคียงกันใบหน้าหล่อเหลาของการเท่ากันครับมีอัตลักษณ์ควายไทยที่โดดเด่นชัดเจนถ้าดูจากด้านหน้านี่เป็นควายที่หน้าตาหล่อนะครับทั้งคู่นะครับแข้งขาแข็งแรงหน้าอกใกล้เคียงกันอัตลักษณ์ใกล้เคียงกันนะครับณวันนี้คณะกรรมการลงความเห็นสามคนนะครับตัดสินให้ตัวที่ได้ที่หนึ่งได้แก่ หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งได้อันดับที่สองครับ อันดับที่สามหนึ่งสี่หก
ได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเพชรงอกเงยนะครับเพชรงอกเงยลำดับที่สองนะครับ ลำดับ